สวยยังหล่อนอะศักยภาพคือเป็นอินฟูได้นะ คือเอาจริงๆนะฉันอะเสียดายแล้วก็เสียโอกาสแทนหลายคนที่แบบเกิดมาสวย คือกูไม่ได้เกิดมาแบบสวยมากเกิดมาสวยกลางๆอะฉันยังแบบเป็นอินฟูได้เลยอะแต่อย่างเธออะแบบสวยทำกราฟิกได้ทำอย่างนี้ได้อะคือศักยภาพอะพร้อมที่จะเป็นอินฟูได้ แล้วหล่อนรู้ไหมว่าเป็นอินฟูนะมันเปิดโอกาสในชีวิตเราอะเยอะมาก วันนี้ออกกว่าจะออกจากบ้านได้นะ กว่าจะปากกว่าจะหน้ากว่าจะลิปกว่าจะผมอะไรทุกอย่างแม่งเป็นต้นทุนหมดใช่ปะแต่เป็นอินฟูอะมันเป็นอาชีพที่ฉันชอบมากเนี่ยเธอก็จะเห็นฉันได้มีของอะไรมาแบบเต็มไปหมดเลยอะของฟรีได้ด้วย ได้เงินด้วย ได้โอกาสในการต่อยอดไปแบบทำงานอื่นๆต่างๆนานาอย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วอะแนะนำเลยนะฮะใครที่รู้ตัวนะว่าตัวเองอะหน้าตาดีนะฉันแบบเป็นอินฟูไปเลยเพราะเธอได้เปรียบแต่คนอื่นๆอย่างฉันอะเธอกว่าฉันจะมานั่งปั้นตัวเองได้นะกูตายก่อนนะเออแต่เธอแบบได้เปรียบอะที่แบบหน้าตาเธอดีแล้วความสามารถเนี่ยได้ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าใครก็ตามที่อยากจะลองสร้างรายได้เพิ่มหาโอกาสในชีวิตนะแล้วหน้าตาดีอะทำเลย และต่อให้หน้าตาไม่ดี ก็มีพื้นที่ของการทำงาน ฉันก็ไม่ได้ว่าหน้าตาดีโดอะไร ฉันยังสามารถเป็นอินฟูได้เลย แค่ว่าคนหน้าตาดีอะเขาอาจจะนำเราเหมือนเธอนำฉันไปก่อนก้าวหนึ่งอะแต่ถ้าเธอนำแค่หน้าตาแต่เธอไม่ลงมือทำนะก็ไม่รอด แต่อย่างฉันอะหน้าตาฉันไม่ได้ดีโดอะไรมากมายอะแต่ฉันอะทำก่อนทำเร็วฉันวิ่งอะฉันก็เลยทำให้มันสำเร็จเหมือนกัน และถ้าอยากเป็นอินฟูฉันแนะนำไปเรียนอันนี้คลาสเนี้ยค่ะจะสอนการเป็นอินฟูสุดปังปุริเยเปปุริยังเนี้ยปูชนะการเป็นอินฟูสุดเลิศสร้างรายได้นะคะใน TikTok อันนี้ฉันสอนตั้งแต่ว่าทำ rate card ยังไง ปั้นตัวตนยังไง เริ่มทำคลิปยังไง หางานยังไง คือถ้าเธอเรียนอันนี้จบนะแล้วเธอตัดตัดต่อคลิปดีๆได้เธอทำคลิปดีๆได้นะ เธอจะสามารถหาเงินได้สักเดือนหนึ่งอะเดือนละ สองพัน ได้อะตั้งแต่เธอมีผู้ติดตามแค่พันเดียวเอง ไม่ได้ยากเลย เธอหาเงินพันสองพันหรือเธอจะมีแป้งใช้ตลอด มีลิปใช้ตลอด บางคนนะ ลูกศิษย์ฉันนะก็คือเขาดีใจแค่ว่าเขาได้ของฟรีเว้ย คือเขาไม่ได้ได้เงินก็ดีใจนะ แต่เขาแค่ได้ใช้ของฟรีในชีวิตอะได้มีคนชวนไปกินร้านอาหารดีๆอะเขาก็ happy แล้วอะการเป็นอินฟูเนี่ยมันจะเปิดโอกาสเปิดโลกเราเนี่ยมากๆ แล้วตอนนี้ใครๆก็เป็นได้แค่ มือถือเครื่องเดียว มือถือเครื่องเดียวเธอก็สามารถเป็นได้แหละ ไม่จำเป็นต้องพูดเก่งด้วยเธอตัดเก่งคือจบ พูดได้ก็พอมีมือถือแล้วก็ตัดต่อทำให้เป็นอย่างเงี้ยก็คนต้องเป็นนะคะ หลายคนก็ใช้เป็นอาชีพที่สองแหละไปเป็นอินฟูกันจ้ะทุกคน